การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายหนุ่มรูปงามที่ชื่อว่า อเล็กซ์ เจ้าชายอเล็กซ์ มีม้าคู่ใจชื่อว่า สตาร์ เจ้าชายและสตาร์เติบโตมาด้วยกัน และเป็นเพื่อนซี้ที่แยกกันไม่ออก อยู่มาวันหนึ่ง ราชาของอาณาจักรได้มอบหมายให้เจ้าชายอเล็กซ์ ออกเดินทางไปยังอาณาจักรเพื่อนบ้าน เพื่อส่งจดหมายสำคัญ เจ้าชายและสตาร์จึงออกเดินทางไปด้วยกัน ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับเหตุการณ์อันแสนตื่นเต้น และท้าทายมากมาย เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกเขาพบว่าหมู่บ้านนั้นกำลังถูกมังกรร้ายคุกคาม เจ้าชายอเล็กซ์จึงตัดสินใจที่จะช่วยหมู่บ้านนี้ เขาและสตาร์ต้องเผชิญหน้ากับมังกรร้าย และทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน หลังจากการต่อสู้อันดุเดือด เจ้าชายอเล็กซ์และสตาร์สามารถเอาชนะมังกรร้ายได้ ชาวบ้านจึงมีความสุขและขอบคุณเจ้าชายและสตาร์อย่างมาก พวกเขาจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าชายและม้าคู่ใจ เจ้าชายอเล็กซ์และสตาร์เดินทางกลับอาณาจักรด้วยความภาคภูมิใจ ราชาและราชินีก็มีความสุข และยกย่องเจ้าชายอเล็กซ์ว่าเป็นวีรบุรุษของอาณาจักร และเรื่องราวของเจ้าชายกับม้าคู่ใจ ก็ถูกเล่าขานไปทั่วอาณาจักร นิทาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกล้าหาญและการช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคุณสมบัติที่น่ายกย่อง และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเจ้าชายและม้าคู่ใจยังเป็นที่ประทับใจของผู้คนมากมาย